ผมว่าทีก่อน
อ๋อคือปั่นแล้ว มันจะไม่ตายใช่ไหม
สวัสดีครับ
They don't know
มาเล่นกัน พวกมึงไทยใช่ไหมอ้าวรู้ได้ไงวะ
Prepare for battle.
คุย <laughs> เฮียไม่ใช่เวลามาคุยเนี่ย เฮ้ยไม่เอาอันนี้อ่ะ
Let's go.
30 seconds to battle.
โปรโมทช่องตัวเองไอ้สัตว์
อะไรใครมาตรงมาติ๊กอะไรอ่ะแอคโอ้ย
ไม่คุณอยู่คุณไปไหนเนี่ย ไปข้างบนนี้ดีกว่า
เฮ้ยผมน่าจะมาวางตรงนี้ว่ะเนี่ยแถวเนี้ย
What was that?
I didn't see anything.
What is that?
Careful!
The battle begins.
What? I'm top bro.
Measurements made.
Bombs built.
ไม่มันเป็นภาษาจีนพูดภาษาจีนใส่มันดิ
Okay, let's blow something up.
เส้นใจ จีเตียนนะ
This should make my life easier.
Huh?
What?
你好老师老师请坐啊。
It's not time yet. Oh, this is gonna be fun.
เฮ้ยมันฝั่งมันมีคนไทยสองคนว่ะจะไหวไหมเนี่ยเราก็มีสองคนเนี่ย
Well,
คนไทยมันกี่คนไม่รู้อ่ะฝั่งมันอ่ะ
let's go.
อุ้ย
First blood.
อีกแล้วเหรอ
<laughs> อีกแล้วครับ
มึง
I only see a crater.
อีกแล้วเหรอ
Aw, no blood. Eureka!
ไอเดี๋ยวกูเปิด 3G เล่นเฟซอินแป๊บ
Going, we're going!
จะได้ดูว่ามีอะไร
Jeez.
We going, we going. เรากำลังไป
โอ้ย Storm Spirit
แหม
Come on!
ข้างล่างจัดเลน2 2 2 1 2นะ
เอ้ยมีคนเขาบอก
จัดเลนได้ยินเสียงลมผลปะวะ
ไม่นะเสียงลมมันไม่ค่อยเข้า
ได้อยู่
เล่นช้ามากตัวกู
ไปตอดมันให้เลือดต่ำกว่า400อ่ะไป เมื่อไปฟ้ามายิ้ม มึงทำอะไรของมึง
อะไร
ไม่ไปฟ้ามา
กู ฟาร์มคือโอ้ยแม่งมาแม่งดันแล้ว
อุ้ยคีบเห็นคีบเห็นกูคีบเห็นไอ้คีบไม่เห็น
Off we go!
Yes.
โอ้ฝั่งมัน ไม่กล้า
This is gonna be fun!
<laughs>
ไม่กล้าแหลมไม่กล้าแหลมนะตอนนี้
Good plan.
คุมรูนก่อน อ๋อแล้วใครให้เออเช็คไปกลางวะน่ะ
<laughs>
เออเช็คบอกเฮ้ยกูมากลางทำไม
ไม่รู้สิฮะ
เออเช็คตาย
โอ้ยาเข้า มา
It's for all of us.
ปรับ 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 โอ้ เยอะเกิน
That'll take the wind from their sails.
ดีนายให้กูด้วยดีดี ปรับ เฮ้ยระวังมันเจอตัวนะ
Line in place.
โอ้ยใกล้ไป โอ้ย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 
อือหือ
เฮ้ยบอทแม่งดันช้าจังวะ
ฟังมันมีบอสด้วยเหรอ
Did we put the right fuse on that one?
อ๋อไม่ใช่หมายถึง มาฝั่งเราตายอีกแล้วเหรอ axe ไปไหนเนี่ย
axe ตาย axe โดนปั้นตาย axe ว่ากูไม่ไหวแล้ว
Yes.
โอ้ยคีบเห็นเลย
เฮ้ยสตอมไปไหนสตอมไปไหน
Planted.
สตอมหายเหรอ อ๋อสตอมอยู่นี่
<laughs>
เอ้าไม่ตายโถเลือดเหลืออีก101
You again?
What of it?
Invisibility.
Invisibility
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ตายหาไปแล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงตายเหรอ
Huh?
What?
มันเจอตัวมึง
เฮ้ยเอาไม้กูก่อนส
อ๋อระเบิดตัวเองใช่ไหิม
เอาเออเช็คแม่งมึนไอ้เหี้ย
Whee!
เฮ้ยเด็กกูจะล่อละ ว้าวเป็นสีแดงอ่ะเจ๋ง เอา skill แล้วเวลก็พอละมันจะมีตัวหนึ่งเวลเลือดน้อยๆอยู่อะว่าจะล่อ ระเบิดเลยยิงดิ ไม่ตายวะ เฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตายวะ
กูเนี่ยตายไอ้สัตว์
เจ๋งเจ๋งไม่เป็นไรเอาไหม
แม่งเดินยากกว่าเจอสตอม
เอาไหมเอาไหมไม่เป็นไร
Welcome back.
<coughs> เออเฮ้ยกระตุกกระตุก
Quit arguing!
Phantom.
ตาย
ฟิว
ต้องหึ่มสตัน
มาทัน
Woo!
มาทันมาทันมาทัน
ข้างล่างมีปมเอ้ย มีประเด็นปมเหี้ยอะไร แอคเรา
แม่งแรกเยอะนะเนี่ย
แอคเราไม่โหดแล้ววะ
เอกเราขอให้เกิด
แอคเราขอให้เกิดก็เป็นพอ
Yes!
Missing bottom.
Woo! <laughs>
ป๊อป ไปวางในนี่ดิในร้านค้าสิฮะเห็นชอบเดินกันมากเลย
Just for you!
วางตอนนี้มันก็เห็นนะ
เดี๋ยวดูดซื้อนี่ก่อนแป๊บนึง
just for you ไม่เอายิงแม่ง ยิงแม่ง
เสียไปเยอะนะเราเนี่ยสตอมมาวะเดี๋ยวตอนนี้ไม่พอ ไอ้แอคตายอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยแอกเอ้ย
แอคตายบ่อยจัง
Continue testing.
อุ้ยไม่โดน
ไม่เอา ไม่เอา คุณว่าจะสตัน
อะไรอ๋อแค่ ไม่เฉิงไม่มีไอ้เนี่ยเอาเลย เอาเลยมาเลยยิงเนี่ยแล้วมาเลย เกิดหมดจ้า
เกือบตายแล้ววะ แม่งเสือกเพิ่มเลือด
ไม่ตาย
Are we alive?
นี่กูคิวไปกี่ตัวแล้วเนี่ย คุณได้2 ตัวตาย3
เสร็จ
Off we go!
เช่เลยเฮ้ยขอให้แม่งหลุดยาวๆอ่ะไอ้สัตว์
และฝั่งนั้นมันก็ไม่คิดจะพอดอ่ะ แต่ไม่ได้ทีมหลุดเฮ้ยไม่
Set.
กูอันพรหมด
เป็นไรเว้ย
เออชิวๆไปเว้ยคือถึงมันจะหลุดเกมมันก็เข้ามาใหม่ก็ได้นะ
แพน ทอมออกกลัวมานาหมดอะ
ได้ป่าปะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้า
Yes!
แล้วเป็นไรสตอมไม่ใช่เดินมาแล้วหลับเฉยเลย
เฮ้ยเราอย่าไปหยามเขามากจะพิมพ์ด่าว่าวิต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่งโกรธไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเกิดความโกรธ
ฝั่งมันมีคนไทยคนไหนบ้างนะ
ตามละ มี2ตัวมีปักกับสตอม
ไม่อยากจะพอเอ้าสตอมหลับทำไมวะน่ะ
900ละ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวคีบเห็นคีบเห็น
ต่อหน้าต่อตา
Granted.
โอเคได้ของโหดละ ตอนนี้กูเกิดละ
Way.
เฮ้ยอีก3นาที มัน3นาทีที่ยาวนานมากเกม โอ้ปักโหดว่ะ ปักเล่นกลาง
Your middle tower is under attack.
ไม่น่าจะรอด
ปัก item มาแล้ว ว่ะ
Trust me
เฮ้ยปัก item ช้าอยู่
เฮ้ยกันหน่อยดิใครตายวะ แม่งไปออกัน
Set.
Your middle tower is under attack.
เฮ้ย double kill เว้ยยังได้อยู่ อ๋อเฮ้ยปักแม่งคลิกด้วย
Radiant structures are fortified.
ปักถึกเห รอไหววะกูไหววะ
ไม่ไหวหรอก
นี่เลย
แล้วอย่าไปไล่มัน
เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน
Let's go.
ปักแม่งติดไป
ไม่ทันวะ Stun แล้ว stunner สองตัวเนี่ย มี stunner สองตัว เออหยุดไปดีละ
Landed.
กลัวแม่งลากอะดิ แล้วเราไม่รอด อุ้ย เฉียดหัวสิว back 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 ไปหามึงก่อน
What? <laughs>
Come back to me
ลูนมา แล้วชอบเรียก
ตื้อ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 ไม่เอา
Going, we're going!
Jeez.
มันไปไหนแล้ววะ อุตส่าห์หลบไม่ให้มันเห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาผ่านหน้ามึงแล้ว โอ้โหย ต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยไม่คลิป ฟักออฟ ไอ้คลิป
ฟักเป็นไงบ้าง
หัวด้วย คลิปแม่งโง่ไอ้สัส คลิปแม่ง
ได้
เฮ้ยโหดนะเว้ยกูเคยเล่นแล้วออก refresher อะ แม่งแอคโค2ทีอะไอ้สัส
Catch!
ทำไมคุณไม่เล่นในตัวผู้หญิงที่มีปีกค้างคาวบ้างอะฮะ
Queen of Pain เหรอ
เห็นคุณซื้อเซ็ตมาแล้วอะ เออ ซื้อเซ็ตมาไม่ได้โชว์เลยฮะคุณเนี่ย
มันแหลกก็ดีเล่นไม่ออก
Yes.
ไปแล้
The enemy's middle tower has fallen.
ว
We're going, we're going!
เดี๋ยวระเบิดลงตรงนี้อีกคอยดูนะ
Jeez.
Your bottom tower is under attack.
เออดีดีดี ฟาร์มละ
เกมนี้เหมือนกับว่าพวกคุณเล่นกันอยู่4คน <laughs> ผมแม่งแก๊งไปก็ไม่ได้ช่วยหาเลย
Your bottom tower is under attack.
ไม่ ยูนิโร่ จะอะไรขนาด นั้น
Your bottom tower is under attack.
อุ้ย
Aw, just look at it.
อุ้ย กลัว jungle น้อยเกิดเหมือนกันนะเนี่ย
Nice.
นั่นแหละ
เฮ้ยว่ะ
ไอ้ยิ้มไปไหนฮะ
กูอยู่ฟาร์มอยู่ ไปไม่ทันแล้วโทษทีโทษที
Science.
หมูตีเลือดด้วยดูดเลือดน้อยมาก
There.
วางเสร็จยังแล้วบอก
ไม่2ถังมันไม่ตายอ่ะอย่างนั้น3หรือ4ถังอ่ะ
ไปเดี๋ยวกูไป stun เอ้ยเดี๋ยวกูใช้ stun ให้
เอ้าสตอมมึงไม่เข้ามาล่ะสตอมกลับไปหมดทั้งทีมเลยแม่งต้องวางอีกถังหนึ่ง ให้ตายเถอะปีเตอร์
I'm stun I'm stun go go.
What was that?
I didn't see anything.
What is that? แล้วนี่จะตายแล้วเนี่ยกี่ลูกวะเนี่ย4ลูก
สวย
Excuse me?
ฟาร์มอีกนิดนึงจะได้ของอะต่อไปเอาสเต็งนี่มาสเต็งขวานสเต็ง1,100
Fresh meat! Hope this works. Unstoppable. In place.
ข้างบนมีคนไปดันแล้วเป็นเซนทอร์คุณว่ามันจะตายปะ
ไม่รู้สิเดี๋ยว
มาจับ ภาพแล้วช่วยกันจับภาพตอนมันตาย เร็วเข้า
เฮ้ยมึงไอยาที่มันมีอะไรที่ปาร์คใช้อะที่มัน สูบอะสูบแล้วมีเขียวๆรอบๆข้างคืออะไรวะ
Goes nothing.
You sure?
Quit arguing!
ไปแล้ว
There's a good little mine.
ตายตาย
โอ้
ตาย
ไปไม่ทันแล้วไปไม่ทัน
No.
ฟิววิ่งหนี sorry sorry
ได้ double kill หรือเปล่าคราวนี้
And what?
เผลอแฮตทริก
โอ้ยเอาเว้ยเอา
แฮตทริกเผลอแฮตทริก
ปลั๊กไอ้เหี้ย ปลั๊กอะปลั๊กอะปลั๊ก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 ไอ้ ยิงดิเอาเลยเอาเลยดิ
Let's go.
เกือบแฮตท
Your middle tower is under attack.
ริก
Explosions!
เกือบแล้ว
Yes!
โอ้ปลั๊กไม่ตายอ่ะ
ปักถึกไป ถึกอะไรขนาดนั้นปัก
Planted.
ไม่สีชมพูมาหากูไอ้เหี้ยปัก
ไอ้เหี้ยกูเชียร์ดัง
เฮ้ยระวังปักไปหาใครอะ
โอ้ไม่กลัวฮะจังหวะนี้
แอค ปักไปหาแอค
In place!
ไม่ไหววะ
The enemy's top tower has fallen.
Come on, guys.
Isn't that nice? Yes, you are.
แอคมันจะให้กูช่วยมันเว้ยไอ้เหี้ยกูจะช่วยมันยังไงวะ
ทำก่อน เฮ้ยระเบิด
We got it.
Next time, wear safety goggles.
สวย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 ไหมใช้งามสวยงาม
WA มันแปลว่าไอ้เหี้ยอะไรวะ
AW คืออะไรวะ หรอใช่ปะ
ฮะ
Way.
กูไม่รู้เห็นพิมพ์ตั้งแต่คนสิงคโปร์ชอบพิมพ์ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
Aw, just look at it.
มันเป็นกรรมอะไรมั้งกรรมไอดีอะไรของปักหรือปักอ้อมแมวอะ
Nine.
I wonder what we'll catch.
รองเท้าไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยมึงเล่นมึงสึกลืมบอกรองเท้าเนี่ยนะ
แต่รองเท้าไม่ต้องไม่จำเป็น
ทำได้ไงอ่ะเหี้ย
ไม่แต่รองเท้าไม่จำเป็น แบ็คแบ็คแบ็ค
ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยตายตาย
เฮ้ย
ตายดิ
อันติแม่งแรงว่ะ
<laughs>
สับ บอกว่าความรักเรา ขอความอีกมินได้ไหม
เมื่อกี้นี้เกือบ
เนี่ยกูฟาร์มยาวเนี่ย
แฮตทริกแล้ว
เออถ้ากูวิ่งเข้าไปตัน <laughs> ฮาเลย
ไอ้ปักมึงมีเลือดเท่าไหร่
ไม่ตายแต่วิ่งเข้าไปตันอะไรเงี้ย
แม่งกูโดนไปกี่ทีแม่งก็ไม่ตายห่า ปักมันจะเลือดเยอะเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็น
ยังมีจุดนี้อีกจุดหนึ่งเว้ย
ทางสู้
Off we go!
เฮ้ย
มันตีเบามากอะสเวนแรกๆเนี่ยไม่ไหวปะ
กดอะไรเนี่ย เนี่ยแม่งมีเลือดอยู่แค่เนี้ยมันถึกจังวะ
Mine in place.
ถึกยังไงก็ต้องแพ้ฉัน เฮ้ยแม่กูโทรมาว่ะแบบนึง
เนี่ย มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงเรื่องเงินไงบอกไปเล่นให้
Sneak fitted.
We're not ready.
ตอนนี้กูปิงเยอะมากเลยเป็นไรไม่รู้ เน็ตอย่างช้าฮะ
There. Whee!
โอเคสวยสวยสวย
Science. And done.
ไหนรู้นะใครอัพโหลดอะไร
ไม่เอา
มาแล้วมาแล้วมา เฮ้ยเฮ้ยช่วยไม่ได้ว่ะแม็กกระตุกกระตุกกระตุก แหลกแหลก
มีแค่2ถัง800 damage
ขีดปิงดิ ปิงก็100เดียวเองอ่ะ150
ปิงมึงขึ้น100เลยเหรอวะ
Illusion.
150
ปิงกู203อ่ะ
คือ
โอ้โหแพนทอมแพนทอมแพนทอมจ้วงแพนทอม
ยังไงยังไง
แพนทอมจ้วงแพนทอมแพนทอมตายแพนทอมไม่ตายรอด แพนทอมตายตายไหม
เกินน็อต โอ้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 
ตาย
fucking nice
ว่า triple kill triple kill
อีกตัวอีกตัว
Triple kill.
จะได้จำไว้ไงเวลาเล่นข้างหน้าไอ้ข้างหน้าเดี๋ยวกูเล่นตัวนี้นะ ดาบหนังว่ะ
ชิบหาย
You had your warning.
ระเบิดดิแม็ก
ระเบิดไปก็ไม่ตาย
ไม่ได้ว่ะสองลูกเนี่ย
ตอนมีเลือดตั้งพันกว่า
ไป
ผมไม่ได้เปิด 4K นะเปิด 1080 เอง
ผมก็ตุกเน็ตเนี่ย เริ่มหงุดหงิดละ
Nice.
ขออภัยความดูด้วยนะถ้าใครดูแล้วลำบากก็เชิญ โพสต์ด่าได้เลยไปเถอะ
เชิญดูต่อ
Let's go.
ไม่ว่าอะไรกัน
Fresh meat.
ไม่ได้กดออกให้เชิญดูต่อ
ตอนนี้ลื่นแล้วตอนนี้ลื่นแล้ว
เชิญดูต่อ
ตอนนี้ลื่น โอ้ยก็ตุกกระตุกแหลกแหลกแหลก วิ่งกลับบ้านมากลับบ้านมาปะ
Your top tower is under attack.
Your top tower กูต้องไปเดฟงานแต่กูขี้เกียจไป
Off we go!
Your top tower is under attack.
โอ้ยเบื่อปิงเว้ย
Stricken out. Your top tower is under attack.
จังหวะนี้บุกป้อมนายละ
Your top tower is under
สตอมไปไร ปัน ต่างเด้งเอาเด้งเอา
Get him!
ไม่ตายครับต้องลองอีกถังหนึ่งโถเอ้ยไม่น่ารีบมาเลย
กระตุกหรือจะกระตุกแกะโอ้ย มาคิงบาร์บวก
โอ้ยมีเจมตกอยู่ทำเจมตก ช่างบังอาจนะ
อ๋อ อุตส่าห์บินบล็อกมันเนียนๆจะล่อคนไทยซะหน่อย
ไม่
อดเลย
มันมาแล้ว ไม่ใช่จริง มันไม่จริงกลับก่อนกลับบ้านโอ้โน โอ้มึงฟาร์มป่าอะสงสัยชอบฟาร์มป่า
โอ้กระตุกกระตุก เอาใหม่เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเอาใหม่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาล่อคนไทยให้ได้หมั่นไส้
ไม่เอาใหม่อันนี้แหละดีแล้ว
You sure?
Quit arguing!
เออดี
เช็คแน่รีเฟชเชอร์ ตายเออเช็คตายเออเช็คตาย มีดีเฟชเชอร์เหรอโอ้ย axe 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 ถึกยังถึกอยู่ axe ตาย
มาไปบวก
สตอม
Your middle tower is under attack.
สตอมไอสัตว์สตอม
Your middle tower has fallen.
ไม่มันดีเลยนานขนาดนั้น
Really boring.
Your middle tower is under attack.
Beautiful.
ไม่
รสชาติดีขนาดนั้นเลยเหรอมันช่วย
ป้อม นั่นมีคนเดินไปแล้ว
สตันเนอร์ไปละ สตอ มันไม่เกิดว่ะ
Glad you're a jerk.
Hope this works.
โอ้ ยกระตุกแล้ววะ เบิร์ดดาเมจ
Double damage.
แม็กระเบิดเลยดิ สองตัวข้างบนอ่ะ
มันไม่บุ้มบั่มบดี
<laughs> Well,
อ่ะ และอีห่าเอ้ยมึงไปเอาทำไมวะ มันเดียดีแล้วนายทำอะไร
You sure? <laughs>
ข้างบนโดนแล้ว
Here goes nothing.
ไปแบ็คคิงบาร์กูยังไม่มาเลยอ่ะ
โอ้โหโดนสับสับยับสับยับสับยับ
Done with me.
Off we go.
ใครเกิดวะแอสซัสซินเกิด
Here goes nothing.
แฟนทอมแลนเซอร์ เฮ้ยอะไรวะ ตายพวกมึงยืนใกล้กันทำไมอ่ะตาย
Turn about.
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่ระเบิดยังวางไม่เสร็จ
เออดีนะได้แอสซิน ได้แอสซินกับตัวต่นกับเขามั่ง
ไม่ใช
What?
กูเกือบโดนมันเห็นแล้วไหมล่ะ พวกมันมีเจมอีกแล้วเหรอ
หุยเฮียเดินผ่าน เดินผ่าน
ไม่
วะ เมื่อกี้กูเดินผ่าน
หนีได้ไงวะ เมื่อกี้ใครเดินผ่านถัง ใคร เมื่อกี้ใครเดินผ่านถัง
ไม่รู้
อย่านะอย่านะ
แอคว่าแอคว่า อืมออกอะไรเนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้ไอ้ของอย่างหนึ่งอะมังกี้คิงบาร์ดีไหมวะ
เผื่อมันมากูได้กดคิวทัน
อะไรนะ มังกี้คิงบาร์อ๋อ
An honor for you.
มันจะตายกันหมดแล้วอะ ระเบิดเลยไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพึ่ง
เฮ้ยเร็วแม็ก เนี่ย
ไม่พวกมันมีเจม
ยัง
โฮลี่ชิตเลย เราเจมไปไหนกันวะ
So, where were we?
No idea.
ซื้อไง
<laughs> แต่อันเนี้ยโดนจริง
เดี๋ยวกูรอกันก่อน
Mean to hurt you.
I did.
ไอเดีย
Whee!
มากันแล้วอะ
We're going, we're going!
กูต้องวางระเบิดแล้วแหละ
Jeez.
วางไว้นี่เลยเออวางอะดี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 แล้วมันมีเจมเนี่ยว่ะ
Right here.
ตูมเลย
Let's go.
ไม่กล้าไม่กล้า
Excellent.
ไม่ ระเบิดกู อีเหี้ยเอ้ยกูตาย ไม่
ยกทีม
ระเบิดกูใครมีเจมวะ
Your middle barracks has fallen.
ไอ้เหี้ยเซนทอกระดอกนี่เองไอ้สัส
คนดิคน
Your middle barracks has fallen.
แล้วแม่งให้ตัวถึกถือเจมเลย เหี้ย
Your middle tower is under attack.
โหแม่งเกิดไป
4,000เลือดไอ้เหี้ย
I'm over here.
จบครับจบ
จบแล้ว GG เหอะ
Your ancient is under attack.
ตอนแรกก็นึกว่าทีมเราจะชนะนะเว้ย
เออไม่เป็นไรแค่เอามั่งลงสคริปต์มึงก็ยังดีกูจะออกไปดูเน็ตแล้ว
Dire victory.
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับก็ขอพักเรื่องของ Dota ไว้มั่งนะฮะก็
สวัสดี